แตอนนี้ล้วเป็นไงบ้างคุณคูือตื่นเต้นค่ะเริ่มแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายจบไปก็คือยังไม่ได้ดูหน้าตัวเองหมายถึงว่าเห็นแค่ในแค่ในทีเซอร์เห็นในเทรลเลอร์ของกับทุกคนตอนนี้คืออยากดูมากเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่หน้าที่ของนักแสดงของเราจบไปค่ะมันก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานตัดต่อที่เขาแบบเป็นหาทีมงานที่ดีที่สุดมาเพื่อแบบทําเพลงประกอบแล้วก็มีการร้อยเรียงตัดต่อแล้วก็มีการใส่ CG เข้ามาเพราะว่าในเรื่องของเราเป็นเรื่องแฟนตาซีเนาะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะประกอบกันเข้ามากลายเป็นแบบเรื่องที่เราจะเห็นบนหน้าจออะไรเงี้ยค่ะก็คือเวลาที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าตื่นได้จริงเพราะนี่คือเป็นงานเป็นงานที่แบบเป็นงานกลุ่มใช่เหมือนในระหว่างทางใช่ไหมคะก่อนที่ซีวีจะออนพี่พี่เซียมซีสุดยอเขาก็จะแบบว่าค่อยค่อยนี่อันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแอบเาให้ดูเป็นแบบสามวิห้าวิเราก็อยากเห็นเต็มเต็มเล่มหนูรู้อะไรนะคะทุกคนคือเขาจะพี่เซียมซีก็คือจะเก็บความตื่นเต้นไม่อยู่ท่ามฉากนี้เสร็จแล้วแล้วก็กางคอมแล้วก็เปิดให้ดูแค่นี้ แล้วก็ปิดนี้ใช่ค่ะเราก็จะเห็นก็เลยอยาเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงให้สบายว่าเท่าที่เห็นมามันจะฟินทางไนคือเท่าที่เห็นมาจริงๆไม่ได้เห็นจีนแบบหวานๆเนอะที่แบบพี่เขาจะมาหมายถึงว่าปกติพี่จำทีจะเอามาให้ดูแบบว่าซีจีทำเสร็จแล้วนะแต่ละซีก็จะแบบว่าเป็นซีนแบบพลังลึกลับเหนือธรรมชาติต่างๆการตกตึกอะไรต่างๆอะไร้ยคะก็คือมีความแบบอุ๊ยเห็นความทุ่มเทของทุกฝ่ายอะไรเงี้ยคือตื่นเต้นที่จะแบบ มีคนชอบทํางานมากค่ะนี้หรูคนชอบทางานมากเป็นดราม่าอ่าเรื่องนี้จริงๆเป็นเป็นชองที่แบบรวมกันเป็นการร้อยเรียงการของทั้งแฟนตาซีดราม่าทริลเลอร์นะคะแล้วก็โรแมนติกด้วยใช่นี่คนนี้ร้องให้เยอะมากโอ้จริงๆเรื่องนี้เรื่องเดียวหนูว่าหนูร้องให้เยอะกว่าทั้งชีวิตย0กว่าปีที่เติบโตมาเลยค่ะนี่แบบจริงๆเพราะว่ามันแบบมันด้วยหลายๆเทคด้วยหลายๆโลเคชั่นด้วยแล้วแบบเหมือนเราสมมติว่า ในจริงๆแล้วในทุกคนเห็นอาจจะได้ร้องหนึ่งแต่ว่าตอนถ่ายคืออาจจะแบบห้าคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว,ว่าเราเสียน้ําตากับเรื่องนี้เยอะมากก็ต้องกินน้ําตลอดเวลาเพราะว่าต้องเติมน้ำ <มา S 2> ไปใหม่อันนี้จริงๆะค่ะคือเบรกปุ๊บคาดปุ๊กกินน้ากินน้ำเป่างั้นเ <c oughs> พราะถ้าเกิดว่าต้องร้องแล้วมันน้ำน้ำตา<ล>เราผ<ช>ลิตไม่ได้<ช>ไม่ไเยอะร่างกายมันเดรนนะคะแบบว่าพอเราแบบร้องเยอะแล้วมันเหมือน จะปวดหัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะร e f r e s ร่างกายตลอดเวลาน้ำตาลไปจะเย็นๆไม่มีน้ำตาเทียมนะคะเรื่องนี้มีต่อไม่มีค่ะไม่มีเป็นน้ำตาจริงของน้องพิชาทั้งหมดใช่ค่ะจริงๆแล้วแอบแบบนี้ไปอุ้ยโทษค่ะเป็นดาราด้วยความที่มันเป็นซีเป็นแบบแฟนตาซีมากเลยแล้วแบบเราโดนสปอยจาก สายซีิีอะไรอย่างเราตั้งความคาดหวังไว้สูงไหมลูกอืจริงจริงจริงๆแล้วคืออยากเห็นจริงๆไม่ได้ตั้งความคาดหวังแต่คือแบบคือแบบว่าเพราะว่าที่เขาการที่ทีมงานของเราเลือกเลือกเรื่องนี้มามันเป็นอะไรที่เป็น bold decision นะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละซีนเป็นทั้งฉากรถชนเอ่ยตกตึกเอ่ยการย้อนเวลาเอ่ยคือทุกอย่างมัน มันจะถูกคิเซนแบบธรรมดาไม่ได้มันจะต้องป็นเชื่อว่าที่เขาเลือกเรื่องเนี้มาเพราะเขาอยากทําเอออยากโชว์ของอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นทีมงานที่แบบถนัดในการในการเล่าเรื่องแบบที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรกันไม่ใช่เรื่องแบบความรักที่แบบเรียบๆง่ายๆแต่จะมีความแบบว่าความตื่นเต้นทางภาพมาโดยตลอดอะไรเยงี้ค่ะดังนั้นก็เลยจะแบบจะจะน่าตื่นเต้นมากที่จะได้รู้ใช่แสดงว่าหนูบอกว่าซีจีมันปังมันเลิศเลยปังกว่าหนูทำเองแน่นอนคือหนูรู้สึกว่าแบบอ้า แสดงว่าแอบเห็นมาแล้วมันมันคือเทพสุดๆสำหรับเรื่องจริงๆพวกเราก็เห็นพอๆกับทุกคนเลยนะแต่ว่าแค่เราเห็นตอนกระบวนการเรายังไม่เห็นไฟแนลแต่แต่ว่าการที่เรานับถือทีมงานเพราะว่ามันใช่เพราะว่าแต่ละซีนนี่เกิดขึ้นมันไม่ได้ถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแบบซีนนึงอาจจะเกิดจากการที่เราใช่ถ่ายที่หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่นี่แล้วไปถ่ายที่ศัตรูอีกแล้วเอามาคอมบบย์กันแล้วก็มีการเหมือนกับที่โปสเตอร์เรามีรูปประกอบกันสมมติโปสเตอร์ของเรารูปนี้นะคะทุกคนมันเกิดจากการเอารูปเราหก หกูปมาประกอบรวมกันเอาผมนี้มาเอาคอ,อนี้มาเอาชุดนี้มาเอามือนี้มาแล้วมาแปะรวมกันคอ,อนหลาดกันเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเขารบต้นฉบับเพื่อให้มันเหมือนภาพหน้าปก<ช>ที่เป็นนิยายเขาที่สุดอะไรเงี้ยก็คือพี่เสี่ยมซีไม่ทําอะไรง่ายๆเลยเพราะเราถ่ายตอนหลังเดาะแจริงๆเพราะว่าในในในหน้าปกเขาแบบเนี่ยน้องเกียวคืนต้องก้นกระเด้งไงคะแล้วเขาจะคืต้อาถ่ายไปผมพี่กัะลันต้องแบบสวยแล้วผมหนูก็ไม่ได้สวยไงตอนนั้นก็คือแบบ ถ่ายกันใช้ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยช่วยหมดเลยค่ะช่วยทุกวิถีทางคําถามคืออะไรนะเออนั่นเลยสิฟะคำถามคืออะเรด้วยความที่มันเหมือนอะซีจีอ๋อเนื้อหาหรืออะไรต่างๆมันเหมือนที่ผมมีนิยายเหรอคะจริงๆถ้าจากที่หนูอ่านมาหนูรู้สึกว่ามันคงความแบบถือว่ามีคอของนิยายแบบ ประมาณ80% 90%เเลยค่ะแต่ว่าที่มันอาจจะมีปรับเล็กน้อยเพราะว่าเหมือนด้วยเราต้องก็เล่าเรื่องให้มันกระชับขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเอาแต่แบบว่าที่แบบเหมือนเขาอยากให้มันอินเทนส์มากๆอ,อะไรเงี้ยค่ะแบบดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยด้วยความที่เราเร<ล>ามีแค่8ตอน<ๆ>ใช่างดังนั้นมันจะไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็เราจะมีการปรับกันเราว้ายปรับกันเล่าเรื่องให้ให้เข้ากับความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อย่างด้วยความที่มันแบบแน่นอนแหละมันมีแฟนนิยายอยู่แล้วถ้าทำดีคนก็จะชื่นชมเลยกดดันไหมคะในการที่แบบมา,ารับบทปืจอืม,อมจริงๆถ้าหน้าที่โปรดักชั่นก็ต้องฝัทา <c oughs> งพิซีมซีด้วยต่วเหมืนอนอาถ้าเป็นเรื่องของการแสดงของพวกเราจริงๆเราก็พยายามตั้งใจแบบที่สุดทุ่มเทที่สุดแบบ มีไปเวิร์กช็อปไปแบบเรียนแอคติ้งไปแบบอย่างหนูเรียนก็ต้องมีเรียนร้องเพลงมีเรียนเต้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็อยากทําให้ตัวละครมันสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็พยายามพัฒนาในทุกๆด้านแล้วทำออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะคือคือไม่แน่ไม่คือเราไม่รู้หรอกว่าแบบตอนที่เราเล่นอนะ่ะคือเราเรารู้สึกจริงๆนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนภาพเราที่ออกมาในมอนิเตอร์มันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนก็หวังว่าทุกคนจะให้ความเอ็นดูนะคะ ว่าคือไม่รู้ว่าออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเต็มที่มากๆเต็มที่มากจริงเพราะว่ามีการทํางานหมายถึงว่ากว่าที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้เรามีการทํำงานเบื้องหลังมาแบบค่อนข้างมากพอดูอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างนี้ของของหนูด้วยแล้วยังเคมีล่ะคะเคมีหนูเป็นเคมีแบบไหนดีทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนทุกคนคิดว่าไหนคะดูไปไหนคะไม่มีใครตอบเลยค่ะที่บอกไม่ถูกเลยหวานันเปี้ยวหวานันเปี้ยวของขมอย่างนี่สาดดราม่ากันนะ ถ้าในถ้าในซีรีส์ถ้าในซีรีส์จะจะขมขมนิดนึงแต่ว่าจะมีหวานมาเป็นช่วงๆค่ะใช่เป็นช่วงๆเพราะว่าจริงๆคือตัวละครหนูวิ่งวิ่งตามหาเขาแต่ตัวละครเขาก็วิ่งหนีหนูแต่ทางกับการเขาก็ p r o ท e c t หนูอะไรอยมันเป็นความจําเป็นใช่มันคือแบบทาให้เราสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทําสับสนนั้นก็ทําให้เกิดเป็นความดาร์กมันก็เลยมีความขมก่อนแล้วก็ค่อยๆหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานประมาณไหน หวานศูนเปอร์เซ็นต์เลยค่ะรอเล่นจะหวานเวลาที่ไม่มีคนอยู่ค่ะจะหวานเวลาที่เราอยู่เปนสองคนใช่เพราะว่าคาแรคเตอร์ในเรื่องของพี่การันมันเป็นตัวละครที่ทุกคนจะกลัวเพราะตัวละครในเรื่องคือเขาต้องดุเขาต้องเป็นคนที่แช่แข็งช่องผ่าตัดห้องอะไรนะช่องช่องห้องผ่าตัดเย็นชาดังนั้นจะให้เขามาสวีทหวานกลางโรงพยาบาลมันมันเสียรูปมันเสียรูปันไม่ได้มันต้องไปแอบสวีทกันตรงแบบบันไดหนีไฟอะไรแบบนี้ค่ะเราต้องมีด้วยเหรอ ไม่รู้ค่ะหวานเขินไหมคือมันมันเขินตามตัวละครอะค่ะแต่ว่าแบบอาจจะด้วยแบบเราสนิทกันมากมันเลยเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่เอ่มันรู้สึกคอมฟอร์ตมากๆตอนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสบายใจอะไรแบตอนเล่นหนูก็เลยจะบอกว่าสนิทกันในชีวิตจริงใช่ไหมสนิทมากสามาวอันนี้คือแล้วทไมเ่นอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่หนูเห็นว่าแบบเอ๊ะคือการโยงอะไรนะแบบใช่ใช่ก็เลยก็สนิทสนิทค่ะ อ๋ออะไรไม่รู้ค่ะสนิทเฉยๆอ๋อหมอมีเคสพี่คนนี้ละเอียดมากเลยใช่คือจริงๆแล้วมีแฟนคลับพูดถึงเหมือนกันว่าว่าแล้วพี่กำลังจะเดินมาทําไมคะไอ้เรื่องนี้ต้องไปหาคําตอบกันในซีรีส์มันมีแน่นอนค่ะว่าเหตุผลคืออะไรเหตุผลคืออะไร โอเคค่ะก็อะไรนะคะฝากซีรีส์ยังไม่จบอ่ะอ๋อยังไม่จบพี่ไม่ให้จบโอเคให้ฝากก่อนฝากซีรีส์ด้วยนะคะซีรีส์ร้านวงโคจรหรือว่ารีเวอร์ซนีนะคะขอเล่าสั้นๆถ้าทุกคนยังไม่เคยดูเทรลเลอร์นะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาแพทย์นะคะเฉพาะทางส่วนอก หลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะที่มีพลังพิเศษในการย้อนเวลาได้นะคะซึ่งเขาได้ใช้พลังนี้เพื่อไปช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในความฝันมาตลอดชีวิตว่าจะมาเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขาแต่ว่าไม่รู้จักว่าคือใครนะคะแล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ย้อนเวลาเพื่อช่วยชีวิตเนี่ยหลังจากนั้นก็คือมีการที่ไม่ได้ติดต่อกันแต่ว่าพอกลับมาเจอกันอีก reunion ปุ๊บก็คือมีอุปสรรคมากมายที่ ต้องตามแกมีแบบนิมิตปริศนาว่าเราจะเขาจะถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอันนี้เป็นสปอยแล้วนะคะไม่ค่ะอันนี้เป็นเทรลเลอร์เต็มไปหมดเลยในเทรลเลอร์มีถูกยิงด้วยเหรอคะมีค่ะมีปืนดังปั้งอะไรโน้ต่งนั้นมันบนเดี๋ยวหนูนั่นแหละจะสปอยใช่ค่ะพี่พูดเรื่องนี้มาหลายรอบมากแล้วดังนั้นโอเคค่ะไม่มีไฟแดงดังนั้นแต่ว่าพูดได้ค่ะก็ใช่คือเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะความรักนะคะแล้วก็จะเป็นช่องที่แบบ น่าจะสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอนเพราะผู้กำกับของเราถนัดในการเล่าเรื่องแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะเคยทสาสารคดีมวยมาก่อนดังนั้นเรื่องนี้ดุดันไม่แพ้สรารคดีมวยอย่างแน่นอนหนูพูดยางี้โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะ <laughs> ดูได้ที่ไหนดูได้ที่ไหนอ๋อดูได้ที่ไหนคะฝากเลยค่ะก็สามารถดูได้วันพรุ่งนี้อ <laughs> ันนี้จะออนเลยใช่ไหมคะวันที่แล้วกันค่ะวันที่ ค่ะก็สามารถดูได้วันที่5กุมภาพันธ์นี้นะคะทางช่อง3ตอน4ทุ่มครึ่งค่ะทุกวันพุธนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ทันตอน4ทุ่มครึ่งนะคะก็สามารถดูทางดูรีลันได้แบบอันขัดเวอร์ชันเลยค่ะทางไอชีอีนะคะเวลา5ทุ่มค่ะในความที่ทั้งคู่เนาะเป็นคู่ใหม่อ๋อยังไม่จบเชื่อเขายังไม่ให้จบพี่เขาพี่เกมไม่ให้จบมันมีข่าวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแบบการโดนตางสระพงษ์ซาเซงในอย่างเงี้ยแล้วอะไรนะคะโรคอย การโดนตามอ๋อค่ะสองคนแบบมีประสบการณ์นั่นมีน้องเองหรือบ้างหรือยากยากตอนนี้ไม่มีใครตามเลยค่ะค่ะไม่มี follower ผู้ติดตามตัวนี้ไม่มีใครตามเลยนะคะเราเล่นเรอเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ติดตามเลยเป็นข่าวอะไรคะน่นสิค่ะโดนสตั้งคืนอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ยอ๋อพวกเรายังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มียังไม่มีค่ะใช่รบกวนนะคะรบกว ถ้ามีถ้าเราโดนแบบนั้นถ้าว่าหนููในจุดที่มีคนมาตามอย่างเงี้ยตามบ้านเจอเนี่กเจอปาร์ตี้ไปอืมส่วนตัวมันหายไปมันไม่ใช่เสียมากเลยอาจจะต้องลองดูก่อนได้ค่ะเดี๋ยววันนั้นคือเดี๋ยววันนั้นหนูไมเคยเจอหนูก็เลยพูดติดตามแล้วเดี๋ยวลองมาตอบอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าเป็นแฟนมาหากรก็ดีใจลองมาตามหนูดูนะพี่เกมนะขอบคุณค่ะแล้วเราลราเรามีแบบการแบบ พอเรารู้ถึงนี้แล้วเรามีแบบวิธีการที่จะรับมือหรือเตรียมตัวอะไรเงี้ยเราไม่หมดอ่รับมือเหมือนคนมักจะมองว่าดาราคือบุคคลสาธารนณะด้วยดังนั้นแ,แฟนคลับก็าสามารถเข้าใกล้ได้แต่ในความเป็นส่วนตัวของเราอนะคะ่ะเราองมีวิธีการรับมือว่าโปรเทคพื้นที่อ,อจริงๆแฟนคลับ เราวิ่งหนีเราแบบแปลว่าหนูเข้าหาเขาก็จะวิ่งหนีเคยเกิดขึ้นเคยเกิดอันนี้เคยเกิดขึ้นนะคะเป็นงานงานสารหนังสือค่ะก็คือสมมติว่าเขาเริ่มต้นตรงนี้หนูเห็นเขาถือกล้องอย่างงี้หนูก็แบบเห็นลับกเข้าไปอยู่ใกล้ๆไงเลยวิ่งไปค่ะรุมคนหอยก็วิ่งแฟนคหอยนี้แล้วเราถ่ายคลิปแลรวบอกว่ารบกวนศิลปินให้พื้นที่ส่วนตัวแฟนคลับด้วยนะคะตรงกันข้ามเหนการตรงกันข้ามเกิดขึ้นชอบมากสรุปผู้อื่นโดนตามแบบ เดี๋ยวเราไปตามแฟนคลับเดี๋ยวโดนโดนแน่ค่ะพวกแฟนคลับฮะก็คือสบบคุจะไปสต็อกแฟนคลับแพนแล้วหนูเริ่มแล้วหนูเริ่มเห็นคนหน้าคุ้ณแบบนี้แล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เวลาให้เวลาเดี๋ยวพี่ไปตามตามตามก่อนนะเดี๋ยวซื้อออกเดี๋ยวมีตามไม่ได้ตามขาดใช่ค่ะหมายถึงเป็นแบบนักแสดง เราไปนล่งก like <park ed ros> ินใคะไปด่าไม่ใช่คู่เดียวกันอไม่ใช่คู่ด่งด้วยคู่ไม่กังับไ่เป็นไม่เป็นไรไปนะคะโอเควอลคทรเอด